อาจารย์ประบาทเป็นไงบ้างอาจารย์อากาศไม่ร้อนไม่ชัวร์นะ เมษาหนาวฝนตกหนัก
โอ้ไม่ร้อนตอนไปแดดมันออกไงเขาไม่มากางเต็นท์ให้
กำลังอาจารย์อย่างดูของคงอ่านให้มานี่ กี้ดวงแข็งแต่ธาตุมันเสียหมดเลยอาจารย์ก็ยังติ๊กแต๊กได้แปลได้ไม่ใช่ติ๊กแต๊กนะวิการสุดยอดจริงนะ
ไม่มันมีวิธีคือเราต้องรู้ไงว่าในแต่ละตัว ธาตุที่มันมีอยู่อะมันไปซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่า คือถ้ามันมีซ่อนอยู่อะเหมือนเราทำความสะอาดแล้วเศษฝุ่นมันไปอยู่ตามซอกตามหลืบอย่างเงี้ยจะบอกว่าบ้านสะอาดมันก็พูดไม่ได้ไง
ครับ ครับ
เว้นแต่ว่าเราไปเก็บตรงซอกหลืบหรือไปโป๊เนี่ยโป๊ยาแนวมันเรียบร้อยมันก็เก็บกวาดง่ายเพราะมันไม่ลงไปในซอก ก็คือมันไม่มีซ่อน เอาสมมติว่าถ้าเกิดมันเป็นตังเหรียญแล้วมันหล่นก็แก๊กลงไปติดร่องตรงไหนอย่างเงี้ย คุณองอาจเคยอยู่เอ้ยไม่ใช่คุณด้วงเคยอยู่บ้านไม้ไหมอะ
เคยฮะ
เคยไหมแบบพอล้วงกระเป๋าตังค์ปุ๊บแล้วเหรียญมันแบ๊ดันลงร่องพอดีอ่ะ
แต่สมัยก่อนนั่นเลยฮะ
อ่ะ หรือไม่ก็โบ๊ะลงไปพอดีเลยอ่ะ
ที่ช่องบางทีมีตัวเขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้มากัดอีก
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ แล้วก็เรื่องเนี้ยอาจารย์หญิงแกเคยไปอยู่กุดชีไง
ครับ
แล้วข้างล่างมันเป็นน้ำบ้านพื้นไม้ แกกำลังจะเข้าห้องน้ำล้วงมือถือที่ท่าไหนไม่รู้ลงไปไอ้รูที่ไม่น่าลงอ่ะ อ่า
เชิงทึ่งอาจารย์อย่างนี้อาจารย์อ่านไม่ทำไม่เล่นไม่ทำไม่รู้ไอ้
อ่า
โบกี้อะไรเดี๋ยวมันห้ากันอย่างเงี้ยมันก็เล่นลำบากนะ
ไม่ใช่ไม่ได้รู้ตรงนั้นมันต้องรู้หลังฟ้า เพราะหลังฟ้ามันไม่มีอยู่ในวงการ
ผมยังงงกับอาจารย์เลยแล้วอ่านโอ้โห
ใช่ป่ะ เอาลองเอาคุณด้วงลองนึกถึงหลังฟ้าพอมันหายไปดิเอาตรงไหนมาอ่าน
น่าอะไร
หาให้ตายมันก็หาไม่เจอเพราะเราไม่เห็นมันไง
เหมือนกับอาจารย์คิดขึ้นมาเองเลยนะเนี่ยตัวหลังฟ้าเนี่ย
ไม่ได้คิดขึ้นมาเองก็หลักก็ผมก็ไปดูเรื่องนี้ไงฮวงจุ้ย ฮวงจุ้ยที่เขาใช้อยู่กันทุกวันเนี่ยเดิมทีเวลาเขาสอนฮวงจุ้ยเขาจะสอนไซทีเอ่าที ก็คือก่อนฟ้าหลังฟ้าถูกไหมเขาจะเป็นรูปไอ้ตัวข่วยอ่ะ
ก่อนฟ้าหลังฟ้า ครับ ครับ
อ่าอ่าทิศเหนือไอ้ตัวขีดมันก็จะมาอยู่ตัวด้านหนึ่งพอหลังฟ้ามันก็ไปอยู่อีกด้านหนึ่งอย่างเงี้ย
น้ำ คือผมหัวช้าหน่อยก็แต่ไล่อาจารย์ก็ชักจะทันละเพราะว่าเราต้องดูหลายซ้ำหลายครั้งนะ
อ่า อ่าทีเนี้ยพอเราพอโดยส่วนตัวผมก็ไปสังเกตเอ๊ะมันมีก่อนมีหลังก็มานั่งคิดนอนคิดคนเรามันก่อนเกิดมันต้องมีเรื่องดิมันต้องมี story ดิถูกไหมกว่ามันจะเกิดอ่ะ
ไม่ผมก็ทึ่งอาจารย์ว่าคิดอ่อนแข็งอะไรมันหลายอย่างอะมันเลย
อ่าก่อนจะเกิดอะอารมณ์ประมาณเหมือนแบบพระพุทธเจ้าจะเป็นพระพุทธเจ้าได้เนี่ยก็ต้อง พ่อกับแม่ ใช่ไหมพ่อกับแม่มีอะไรกันแล้วก็มีปัญหาตรงเนี้ยแม่ตัวเองเดินตายได้น้าเนี่ยเป็นแม่เป็นแม่น้า
ประชาบดีใช่
ได้เป็นแม่น้าแม่น้าเนี่ยก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นเพียงอิ่งเป็นเพียงอิ่งที่ดีนั้นเป็นเพียงอิ่งที่ดีตัวพระพุทธเจ้าก็เลยกลายเป็นได้รับความอบอุ่นความเอ็นดูจาก พระน้ามารดาอย่างเงี้ย
รักก็มากกว่าลูกตัวเองอย่างเงี้ย
อ่าเขารักมากกว่าลูกตัวเองว่าลูกเพราะตัวเองเนี่ยตายไปแล้วไงก็เลยไม่รู้ว่ารักหรือเปล่าไงเพราะตัวเองก็ไม่มีน้องพระพุทธเจ้าไม่มีน้องเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็มาเปรียบเทียบดวงจีนมันก็ต้องมีเดี๋ยวว่าก่อนมันต้องรู้สิก่อนเราจะปลูกเมล็ดพันธุ์มันต้องเป็นเมล็ดพันธุ์อะไรมาก่อนมันต้องมาจากต้นไหนก่อน ต้นที่มันที่เราเอาจะเพาะเขาเรียกอะไรเมล็ดพันธุ์มันมาจากดอกมันหรือมาจากผลมันเราต้องรู้ว่าเราเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาจากดอกหรือมาจากผลหรือมาจากเหง้ามันเช่นขิงแก่ๆเนี่ยพอมันแก่มากๆแล้วก็หักแง่งมันมา
ครับ
แล้วก็ไปวางไปแช่น้ำแช่ดินถูกไหมมันก็แตกตาเป็นต้นขึ้นมาใหม่มันก็สร้างตัวขิงขึ้นมาใหม่ อันนี้คือสร้างจากเหง้า ถ้าสร้างจากดอกก็แปลว่าเมล็ดทานตะวันพอมันแก่ปุ๊บเนี่ยเราก็เอาดอกมันมาเนี่ยแล้วก็เอาไปเพาะ ถ้าสร้างจากเมล็ดก็เหมือนกับมะม่วง แล้วก็เอากินมะม่วงสุกพอเสร็จปุ๊บตัวเม็ดมันเราก็อย่าทิ้งเอาไปแช่น้ำพอแช่น้ำมันก็เกิดต้นคือมันเกิดจากอะไรเราต้องรู้ว่าไอ้ต้นเนี่ย
แต่ทาบกิ่งจะตามอาจารย์
อ่า อ่า หรือถ้าเกิดมันเกิดไม่ได้เลยเราก็หาวิธีอื่น
อาจารย์คิดได้ไงว่าเราคิดได้
เราก็ต้องไปดูวิธีอื่นเอ้ยไอ้นี่มันไม่ได้อยู่ในสายพันธุ์มันไม่ได้อยู่ในดอกไม่ได้อยู่ในเหง้าไม่ได้อยู่ในต้นอ้าวแสดงว่ามันเกิดจากการตัดต่อพันธุกรรมก็เรียกว่าทาบกิ่ง อ่า ฮะทาบกิ่งเสร็จปุ๊บก็แปลว่าไม่ใช่แม่มันไง ในดวงคนมันก็มีใช่ไหมบางคนอย่างผมเนี่ยดาวแม่จริงๆไม่มีเงี้ยก็กลายเป็นคนอื่นเขาเลี้ยงดู
ครับ
อ่า
ไม่ได้อาจจะได้
อัดอยู่ นะงั้นพอเสร็จปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋ออันนี้มันมาจากการตัดต่อเงี้ย งั้นการตัดต่อบางพืชบางสายพันธุ์ให้ผลดีกว่าต้นตระกูลมันอีก เอาถูกไหมล่ะ
ใช่ ใช่ใช่เนี่ย
เช่นมะนาวตัดกิ่งเอากิ่งส้มโอไปปัก มันก็กลายเป็น ส้มโอได้ความเปรี้ยวของมะนาวแบบเนี้ย
ต้นตออีกอย่างพันธุ์อีกอย่าง
อ่า ใช่ไหมเขาเรียกตัดต่อพันธุกรรมอ่ะมันต้องดูให้ออกไงว่ามันมาจากไหนฉะนั้นไอ้ก่อนฟ้าหลังฟ้ามันเลยมีเหตุว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนี้
ไปอย่าง
ฉะนั้นคนที่มันเกิดมาเนี่ยเขาเรียกรูปพรรณสันฐานรากเหง้าโคตระกูลมันไม่เหมือนกันแต่มันออกมาเนี่ย32ครบเหมือนกันหมดทุกอย่าง ไอ้ที่ไม่ครบมันก็ต้องเกิดจากรากเหง้ามามันไม่บริบูรณ์ถูกไหมมันก็เลยกลายเป็นคนไม่บริบูรณ์ เช่นพ่อเนี่ยกินเหล้าหนักเลยเจ้าชู้เลยอย่างเงี้ย หรือมัวแต่หมกมุ่นอย่างเงี้ย
ไม่แต่อ่านน้องชายผมเนี่ยโอ้โหมันถึงเราคือเราไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับเขาอย่างที่ผมว่าพอดินกี้ก็ออกจากบ้านเขาเล็กไงแต่มาถามน้องๆนี่มันใช่หมดเลยอ่ะ
อืม มันตอบใช่
โอ้โหมันกระล่อนปากหวานอะไรเงี้ย
ไม่ถามเจ้าตัวเปล่าบางเรื่องอ่ะ
ไม่เจ้าตัวไม่ได้คุยกันเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องสมบัติเป็นพิษเนี่ยมันไปคล้ายๆมันไปฮุบเอาของแม่อะไรพวกนี้โอ้โห มันเลย
มันเป๊ะ
มันเป๊ะคือเราไม่เคยอยู่กับเขาไงเราโตเราก็ แยกไปเลย
อ่ะก็ดวงจีนมันเวลาอ่านดวงจีนมันต้องเป็นแบบนี้ไงคือเราต้องไม่รู้จักเขา
ครับ
แล้วเราต้องอ่านจากการไหลของลีลาของธาตุมัน ผมอะไม่เคยสนใจนะว่าโอ้ยมาแบบ ในพลมานี่มาผมไม่กลัวนะ
อาจารย์เลยวันด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไม่กลัวเลยนะ
อ่ะผมไม่กลัวใครนะ
ระดับอาจารย์นี่มันสุดยอดแล้วไง
เพราะว่าแรกๆอะตอนที่ผมดูว่าโอ้ยคนนี้เป็นด็อกเตอร์คนนู้นเป็นนู่นคนนี้คนนี้เป็นเจ้าอาวาสแบบเนี้ย
รู้จักเกงมันดีนะ
ไม่ใช่พอเราดูปุ๊บมันจะลืมวิชาไงเพราะเรามัวจะดูความเป็นตัวตนเราลืมดูความเป็นจริงไงของดวง
อืมครับ อย่างน่าคุยกับคุณหลงคุณหญิงเนี่ยนะบางทีโอ้โหลูกในพลเนี่ย
อ่าถูกไหมล่ะ อ่าถูกไหมล่ะอันนี้อ่ะเพราะฉะนั้นพอเราไม่เราปิดหน้าตัวจริงไปเราเห็นแต่ดวงเราก็อ่านแต่ดวงว่าคุณต้องมีอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามลีลามันอย่างเงี้ยมันก็ออกมาตามโพยของมันอ่ะ
ถ้ามันที่อาจารย์อ่านมันเข้าหมดไงแล้วเราคือผมไม่เคยรู้กับเขาเท่าไหร่ว่าผมพอตั้นผมก็ เขาเด็กเล็กรุ่นเล็กอะเขาก็อยู่กับพ่อกับแม่เราออกข้างนอกแล้ว
เราห่างเยอะแล้ว
เหมือนหมายถึงว่าดินหมายถึงทอแกอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกครับว่านั่นแก ไม่เข้าบ้านแล้ว
เราห่างจากเขาเยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยรู้อะไรเขา
ครับ
อ่ะขอวันที่หน่อย
เดี๋ยวรอนุชกันก็ได้ดวงคู่ดวงฝาแฝดเนี่ยอาจารย์
เมษาแล้วนะ
วันที่สองใช่ไหมคะคุณด้วง
สามอะอาจารย์เนี่ย
วันที่สามแล้วเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวดูเนี่ยนะ
อ๋อใช่เพราะเมื่อวาน
สามเมษาอาจารย์
ที่สองใช่ไหม
อ้าวมาแล้วน้องสาวคนเก่งนี่ตอบหลานชายก็เข้าเกือบทุกดอกแล้วเนี่ย
รอ
เออดวงเหมือนนุชมาก <laughs> เอาเวทเอาเวทพอแกแข็งแล้วไม่มีตัวถ่ายเทเนี่ย
เหมือนจะไปไหนต่อ
ไม่ไปไหน ก็ใส่ชุดที่อาจารย์ให้มา
นั่นแหละ เขาซื้อนี่แก๊ปเผื่อลูกสาวค่ะ
นุชน้องนุชนี่เดียว น้องนุชนี่สุดยอดเลยตอนนี้
ซื้อแก๊ปเผื่อลูกสาวค่ะ
อย่างว่าอย่างทีมนักฟุตบอลจะมีดังๆอย่างชนาธิปก็คนก็ยากกัน
เพราะว่า เปลี่ยนสไตล์มั่งอะไรมั่งเวลาไปดูดวง หรือไปไหนไปธุระไปอะไรอย่างเงี้ย
หน้าใสใสก็เยอะเลยน้องน้องน้องเรา
พี่ดวง
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้น้อง
ดับอย่างเดียว
ฮะ
ดับอย่างเดียว
ดำ
อะไร
กลับไปอำไออเมริกันดอล
เฮ้ยอย่างนี้ชักจะมีลูกมีรักเหรอชักจะทาโปงทาปากแล้วสะดุดรักเหรอ
ใส่สีสัน
สีสันแล้วชักจะ
หายแล้วเหรอพี่ดวง
ดีแล้วก็ไม่เป็นไรมากเท่าไหร่หรอกตอนนี้ยังว่ามาแม่ผมไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่เลยยังกันนอนติดกันจมูกชนกันด้วยนะ
อืม อาจารย์อ่ะ
อ่ะ
น้ำอัดลมแต่ว่าไม่มีน้ำตาล
อ๋อ
สไปซ์
แต่ว่ามันก็อร่อยเหมือนกันเลย
ซาซา
ใช่ป้าป้าหวาน
ว่าเอา
มัน
คอมมาให้อาจารย์ปรับด้วยเพราะว่า
มันไม่ใช่
ดูจากไอ้นี่มันไม่เห็นหรอกไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ
ตอนเรียนครับ
อ่าเดี๋ยวทำให้เลยก็ได้
เอาสอนก่อนก็ได้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์มีสิทธิ์รุ่นน้อง
ไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่มายังมาไม่ครบ